โอ้ภูเขาไฟระเบิดอีกแล้ว สองชุด ของเราทั้งหมด2หาดนี้นะเมืองหนึ่งเลยนะเมืองแห่งใต้ท้องทะเล บ๊ายบาย
Bm and porsche
สวัสดีเช้าวันที่ 8 ของพวกเราในการอยู่ Japan และเดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปไหนกันล่ะครับ วันนี้พวกเราจะไปโตเกียวดิสนีย์ซีกันแล้วนะครับจากเมื่อวานที่เราได้ไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะ โอเคไปเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับตอนนี้สายแล้วไปเลยครับ มาเรามาถึงสถานีไมฮามาแล้วนะครับวันนี้เราจะไปดิสนีย์ซีนะเราไม่ไปทางนู้นนะ เราจะไปขึ้นนี่รถไฟโมโนเรลของดิสนีย์นะครับ ดิสนีย์รีสอร์ทไลน์รีสอร์ทเกตเวย์สเตชัน ไปเดี๋ยวเราเข้า gate กัน โอ้ กดได้นั่งลาย40 ปีเลย <laughs> นี่เป็นสายสีปกตินะนี่หมอหมาบอกให้รอคัน40 ปีนะ ไม่รู้รออีกกี่สิบปี <laughs> เดี๋ยวรอคันต่อไปไม่รู้ว่าจะใช่เปล่า ไปแล้ว รถไฟมิกกี้เมาส์ มาแล้ว นี่อันนี้ป่ะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่คันนี้ก็สวยนะโอเคขึ้นเลย <laughs> นี่ลายรถไฟสวยมาก ไปแล้ว นี่เรานั่งอยู่หน้ารถไฟเลย เราจะถึงสถานีโตเกียวดิสนีย์ซีแล้วโอ้เห็นตึก Tower of Terror แล้ว เราเข้ามาถึงแล้ว Universal Studio ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> มันคือดิสนีย์ซีนะครับ ไปเดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปแชะๆหน่อย เที่ยงนะนี่เที่ยงแล้วเนี่ย พาเลทในน้ำนะ โชว์ในน้ำ นี่บรรยากาศ บ๊ายบาย โอ้ยขบวนเริ่มแล้วเร็วเราไปดูกัน มาเราดูโชว์จบแล้ว พี่เบมบอกจะไปเล่นอะไรก่อนครับ Tower of Terror ไปตึกกระชากวิญญาณก่อนนะ โอ้ย Tower of Terror ป้าดูคิว30 นาทีแน่ นี่30 นาที แล้วก็ Toy Story 55 นาที Toy Story 55 นาที เราจะไปอันไหนที่มันแบบ
เอาไหนน้อยๆก่อน
น้อยๆน้อยๆ
เรือกี่นาทีเรือ
เรือหมุนๆ20 นาที
แล้วเรือที่เขาพาไป
แล้วก็นี่ใต้น้ำอ่ะ
30
ใต้น้ำ30นีโม่ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ย10 นาทีคืออะไร
อันนี้10 นาที Disney Sea Electric Railway ไปเราไปตรง20 นาทีก็ได้ครับ เรือหมุนๆนะไม่นานหรอกไป นี่เรามาถึงโซนเรือไททานิกแล้วครับ <laughs> เรือไททานิกเลยนะ นี่เขากำลังมีโชว์พอดีเลยนะครับ โชว์เต้น นี่เดี๋ยวให้มาซื้อป๊อปคอร์นก่อน ตรงนี้รสอะไร รสชีสมึง
บาร์บีคิวนี่ไง
นี่ ถังน่ารักไหม 2,600 เยน มาแล้วนี่ ไหนน่ารักไหม นี่ 2,600 เยนพร้อมถัง แต่ขอชิมป๊อปคอร์นหน่อย
รสอะไร
มันจืดจังไง นี่ไม่ใช่ชีสนะ มันเหมือนบาร์บีคิวอ่ะ นี่ รสไอซ์ เท่มากครับ ไปแล้วเราเดินขึ้นสะพานพุทธกับสะพานกรุงเทพกันนะครับ <laughs> นี่สะพานพุทธสะพานกรุงเทพเนี่ยมาจากญี่ปุ่นกันนะ การสร้างเนี่ยเป็นเหล็กเหมือนกัน นี่เดี๋ยวเราจะมานั่งเรือหมุนนี้กันครับ นี่รถไฟเรายังไม่ได้นั่งเลยนะเมื่อวานนะพอดีน้องเบลลี่มีไข้ก็เลย วิ่งวุ่นหาซื้อยา เดี๋ยววันนี้เรามานั่งรถไฟอันนี้นะ จะได้นั่งอีกเปล่าเนี่ยวันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปต่อคิวเล่นอันนี้กันเรือหมุน เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว
พ่อป๋าทำไมน้ำไม่มีร้านน้ำมันขับได้ เพราะว่าอะไรหรอ
มันมีรางอยู่แหละมันเป็นล้อข้างล่างมั้ง
หรือว่า น้ำสีฟ้า
ฮัลโหล เป็นไงหมุนติ้วติ้วมึนหัว เบลลี่สนุกไหมเบลลี่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้ต่อครับ Nemo and Friends Sea Ride เดี๋ยวเราจะไปท่องโลกใต้ทะเลกันไปดูนีโม่ใต้ทะเล
ตัวอะไร
นี่เรือเท่เปล่า
ตัวอะไรป๊าป๋า
นี่ป๊อปคอร์น โอ้ไม่รู้อ่ะแมลงมากินป๊อปคอร์นมึงไปเดินแล้วครับ
มาเล่น
ใครทำป๊อปคอร์นหล่นไม่รู้ นี่เรือเท่
เรือดำน้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ยิ่งนี่เป็นรูปปลาเลย
อันนี้เป็น
นี่อันนี้มันแบบเรือดำน้ำได้แล้วมั้งเนี่ย แต่เขามาตั้งโชว์เฉยๆมันไม่น่าใช้งานจริงนะ ไปเข้าแล้ว
นี่ ไม่เห็นปลานิโม่เลย
ไปเราเข้าข้างในกัน ไปเราดูน้องนีโม่จบแล้วมันเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆโรงหนังเนาะ แล้วก็โยกไปโยกมาไม่ต้องใส่แว่นนะ
海流の観察楽しんでおいで。海流に行くの？
คล้ายๆกับเมื่อวานอะสตาร์ทัวร์ครับ สนุกดีเด็กๆดูได้เพลินๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟดีกว่าเนี่ยครับ ไปเข้าไปเลย ไปนั่งรถไฟปูนๆนี่ของซาคาร่าโทมี่เหรอ รถไฟมาแล้วไปขึ้นแล้วปาเช่มา โอ้นั่งรถไฟชมวิว
レールウェイをご利用いただきありがとうございます。
มาเดี๋ยวเราไปหาข้าวทานกันก่อนครับไปโซนที่มีไอ้หน้าเรือดำน้ำเนาะ เมื่อวานเรากินข้าวซื้อข้าวมันน่ารักนะเราไม่ได้ถ่าย พอดี วุ่นอยู่กับน้องเบลลี่ นี่ป๊อปคอร์น นี่เดี๋ยวเราต้องไปต่อคิวเล่นนี่ด้วยนะรถไฟตะลุยภูเขาระเบิด มาม่าน่ากลัวไหม
น่ากลัว
ครั้งก่อนมาม่าเคยนั่งป๊าป๊ายังไม่ได้นั่ง
ใช่ครั้งนี้ให้แบบมาเล่น
ก็ไปเล่นกันหมดนั่นแหละครับ
อันนี้คือบับเบิ้ลค่ะ
เฮ้ยปอเช่ใส่หมวกเป็ด <laughs> นี่ข้างหลังมีตุดเป็ดด้วย
หาจุดปิดหนูขอดูหน่อย
ขอดูเฉยๆเนาะ โอ้เอาออก
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือบับเบิ้ล
อ๋อตัวเล่นบับเบิ้ล แต่เป็นเหมือนไม้คาถาวิเศษ
โอ้เอาออกมาไม่ได้หรอก
เฮ้ยพี่ Bm ใส่มิกกี้เมาส์ แต่ปาว่าเป็ดน่ารักกว่านะนี่หมวกเป็ด หมวกเป็ด 2,900 เยน
เฮ้ย
คาถานี้เท่าไหร่คาถา
นี่มาดูนะ
2,200
2,600 2,600 เยน
ป๊าน่ารักมากเลยมีมือมีขาแล้วหัวใหญ่มาก
ห้ามทำหล่นนะเดี๋ยวของเขาเลอะ
ของเบลลี่
นี่เดี๋ยวเรามากินข้าวตรงนี้นะ นี่เมนูอะไรบ้างครับวันนี้เนี่ยมีข้าวผัดไงพวกหนูกินได้
เอาข้าวผัด
อ้าวบางอีก นี่ มีเพื่อนพวกโซนข้าวอ่ะมันจะกินได้ง่ายครับ ไปเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเราสั่งตามเมนูตามรูปภาพไปเลยเนาะ เราจะกินอะไรเราก็หยิบนะ
เอามี
มันจะมีราคาของเขาอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจ่ายตังทางออก
เอาไหม
นี่มีติ่มซำปอเปี๊ยะ มาม่าเอาชุดเด็ก ก็เนี่ยข้าวผัดครับ เนี่ยเราสั่งตามเมนูแล้วเราก็บอกเขานะเขาจะจัดให้เรานี่ตรงนี้จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ เอาอะไรก็บอกเขาเลยแล้วเดี๋ยวเราไป จ่ายตังค์ทีเดียวเลยนี่2 ชุด ของเราทั้งหมด2ถาดนี้นะ เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ตรงนี้
お会計6840円。
ทั้งหมด 6,840 เยนครับของเราทั้งหมดตรงนี้ ไปเราเติมพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามาลุยกันต่อเดี๋ยวเราจะไป นี่นะ ไปเล่นเรือดำน้ำกัน ดูท่าเบลลี่นั่งดิ <laughs> นี่คิวไม่เยอะด้วยนะ10 นาทีเอง โล่งมาก ปอเช่เดี๋ยวเราจะเข้านี่แล้วใต้ถ้ำ นู่น นี่ 20,000 ลี้ under the sea นี่เราลงไป 20,000 ลี้เลย
20,000เลยเหรอ
<laughs> นี่เรือดำน้ำ โอ้ นี่คันหนึ่งนั่งได้6 คนนะ พวกเราพอดีเลย โอ้ยมืดตึบเลยมองไม่เห็น โอ้ภูเขาไฟระเบิดอีกแล้ว เสียงดังมากภูเขาไฟระเบิดโอเคเดี๋ยวเรา แยกกันตรงนี้เนาะเดี๋ยวให้ออกมากับพี่ไก่พาน้องปอเช่น้องเบลลี่ไปโซน
เด็ก
เมอร์เมดลากูน เดี๋ยวพี่เบมาอยากไปเล่นอันนี้ครับภูเขาไฟระเบิด ไปเรา
เราไปแก้มือ
มาแก้มือเพราะอะไรครับ
พบยาเลย
เพราะว่าครั้งก่อนที่พี่เบมมาพี่เบมปิดตาอย่างเดียวเลยไปนั่งกับอามะแต่ครั้งนี้พี่เบมไปนั่งกับป๊าไปเราไปกัน2 คนโอเค เนี่ยมาไปทางนี้นะ เดินเลาะขวาไปเรื่อยจะถึงเลยครับ ไปพี่เบมไป
ไป
ต่อคิวเลยครับ45 นาทีนะพี่เบม นี่พี่เบม นี่คือบ่อลาวาหรือเปล่า โอ้อุ้ยนี่อันนี้เขามีฟาสต์พาสเหรอบัตรเบ่ง เขาเดินลวดเข้าไปเลยอ่ะ ของเรานี่รออีกยาวเลย โอ้นี่เป็น ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ นี่ตรงนี้เป็นตู้อะไรตู้ทดลองเหมือนกันโอ้ทดลองแมลง
อุ้ยดูข้างในดิมีตัวอะไรเต็มเลย
พวกหนอนผีเสื้อแมงปออะไรพวกนี้ อ๋อเป็นห้องทดลองไง พี่เบมมายืนรอนี่เราเข้าลิฟต์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งรถไฟ
กินเหมือนเราบัมเลยอ่ะ
กินเหล็กเลยครับ แต่ว่าตอนนั่งเราจะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะเดี๋ยวมันอันตรายครับ
อันตุลาย
เราจะตั้งใจนั่งอย่างเดียว <laughs> โอเคไป พี่เบม
ครับ
เราเล่นเสร็จแล้ว
อ่า
แล้วป๊าป๊าอึ้งมาก อึ้งที่ว่า เล่นไปนาทีเดียว นาทีเดียวจบเลย รอ 45 นาที โอ้ พระเจ้าจอร์จเลยครับ นั่งสั้นๆเองแป๊บเดียวจบเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหาน้องที่โซนเนี่ย Mermaid Lagoon กันครับ นี่โซนเด็กโซน baby นี่อันนี้เป็นโซนแบบท้องทะเลครับ ข้างในจะแบบน่ารักน่ารักท้องทะเล แต่จะมีรางรถไฟอยู่นะ ให้เด็กๆได้เล่นกัน นี่น้องน่าอยู่ในนี้กัน โน่นมันเป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่งเลยนะ เมืองแห่งใต้ท้องทะเล โอ้ มีแต่เครื่องเล่นปวดหัวครับ เพราะหมุนอย่างเดียว <laughs> ดูดิมีแต่หมุนหมุน ยังไงเล่นไปเยอะยังครับ
ดูนะมีแต่หมุนนะหมุนจนปวดหัวเลยเนี่ยหมุนอย่างเดียวเลยอ่ะ
ในนี้มันของเด็กๆอะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเล่นหมุนทั้งนั้นเลย แต่สวยดีนะเนี่ย ไปเดี๋ยวพี่เบมจะไปเล่นเนี่ยแล้ว Tower of Terror จะไปตกตึกแล้ว นี่เดี๋ยวให้น้องไปเล่นนี่ครับ รถรางเสฉวน ปูเสฉวน หมุนหมุนอีกแล้ว หมุนติ้วติ้วโอ้ยป๊าป๊ามึนหัวแน่นอนไม่เล่นดีกว่าอันนี้ เดี๋ยวให้ปอเช่กับเบลลี่ไปเล่นเองนะ
ไม่ต้องเล่นด้วยเข้ามา
ไม่เอาป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าอ้วก ดูดิ แล้วมันหมุนเร็วด้วย ไปหมาม้าปอเช่เบลลี่พี่ไก่ขึ้นแล้ว บ๊ายบาย มาเดี๋ยวพี่เบมจะไปเล่นอะไรต่อ
ไปเล่น
Tower of Terror ปอเช่ไปเล่นไหมล่ะ ต่อปะ ไม่ไปเหรอทำไมอ่ะไปดิปอเช่เล่นได้แล้วสูงเกิน102เซน จิ๊บจิ๊บ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ไป <laughs> โอเคเดี๋ยวให้อามาพาไปเล่นโซนอื่นแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวให้อามาพาไปเล่นโซน Caribbean น่ะ Caribbean Coast ไป เดี๋ยวเราไปเล่น Tower แล้วก็อินเดียนาโจนใช่ไหมไฮไลท์ทั้งนั้นนะ นี่เรามาดูเวิร์กแม่น้ำครับโอ้มีเรือมาพอดีเลย สวยงาม มานี่เดี๋ยวเราไปเล่นนี่ครับ ไปตกตึกกันไปเลย นี่ตอนนี้เรามาถึงหน้าตึก Tower of Terror แล้วครับ โอ้มีน้ำพุด้วย ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นหวาดเสียวหวาดเสียวที่ตึกนี้กันนะครับ ไปเดี๋ยวให้ปอเช่เข้าด้วย ให้ปอเช่มาเล่นนี่ครับ <laughs> Water Award Tower of Terror ให้ปอเช่มาสัมผัสบรรยากาศ นี่ไม่นาน20 นาทีเอง ในตอนนี้เราอยู่ที่โถงล็อบบี้ของโรงแรมแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีพนักงานมาให้เช็คอินเลยครับ เพราะโรงแรมเขาโดนอะไรครับ
เขาโดนอะไร
โดนปีศาจใช่ไหม
อะไรนะ
โหดูต้นไม้เห็นว่าต้นไม้โดนปล่อยทิ้งร้างเลยนะแห้งเหี่ยวเลย ปอเช่เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ปิดตา
หน้าแดงเลย <laughs> เสียวเลยนะ เหมือนตกตึกเลยใช่ไหม <laughs> ไม่จริงๆป๊าป๊ามีจริงๆมันมีเทคนิคนะถ้าไม่ให้เสียวอ่ะ
เหรอ
เราไม่ต้องจับแน่น
ยกขาขึ้นเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าจับแน่นแล้วมันจะยิ่งเสียวเราเหมือนปล่อยไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ได้จับเลยหนูปล่อยมืออย่างนี้แล้วตัวมันลอยขึ้นไปเลย
ปล่อย ใช่ตัวมันจะลอยมันจะเหมือนไม่มันจะไม่ค่อยเสียว เอาอีกว่าปอเช่
ไป
<laughs> ปอเช่วิญญาณกลับเข้ามายังวิญญาณกลับเข้าร่างยังหรือว่ายังอยู่ข้างบนตึก
วิญญาณหนูยังไม่กลับไปเลย วิญญาณยังอยู่ข้างบนอยู่เลยตกใจมากเลยใช่ไหมลูก
นี่ปอเช่เก่งแล้วปอเช่กล้าเล่นอันนี้
อุ้ยแต่วิวสวยอ่ะ
วิวสวยถ้าเราได้เล่นกลางวันน่ะเราก็จะเห็นวิวข้างนอกครับแต่ถ้ากลางคืนจะไม่ค่อยเห็นวิวแล้ว
มันแบบวืบวืบ
นี่
วืบ
Hotel High Tower ปอเช่พิชิตแล้วครับสุดยอด
นั่นเลย
<laughs> ป๊าป๊ายังเสียวเลย ไปเดี๋ยวพี่เบมจะไปเล่นอินเดียนาโจนใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวให้หมามะกับ
ต่อ
น้องเบลลี่พี่ไก่อ่ะปอเช่อ่ะไปเล่น Toy Story เพราะว่าต่อคิวชั่วโมงนึงเนี่ยเราไม่อยากรอครับเราจะไปเล่นอินเดียนาโจนกันเฮ้ยดอกไม้สวยมากเลยนี่ของจริงนะเนี่ยกลิ่นหอมเลยอ่ะ ไปเดินแล้วเร็วอยู่คนละฝั่งเลยอินเดียนาโจนเนี่ย นี่เรามาถึงฝั่งโซนอินเดียนาโจนแล้ว เดินไกลมากจาก Tower of Terror เดินมาฝั่งนี้คือคนละฟากเลย
ดูดิ
นี่ข้างบนเราเป็นพีระมิดแล้วครับ
น้องเดินขึ้นไปวันนี้เหรอ
นี่เขาเปิดไฟนี่ล่ะคบเพลิงไฟจริงนะ
ใช่ไปจริง
นี่บรรยากาศยามเย็นกลางคืนครับสวยเลย
โอ้เหมือนเสียงลิงเลยใช่ปะใช่เสียงลิง
ใช่นี่เหมือนเราจะอยู่ในเข้าป่าไปแล้วครับ ไปเข้าแล้ว นี่เราเข้ามาใน ใต้พีระมิดแล้วนะครับ เราจะมาตามล่าหาสมบัติ จะได้สมบัติไปหรือเปล่า นี่ดูทางขึ้นเป็นขั้นๆเลยนี่ตะกี้พี่เบมบอกใต้นี้มีแต่โครงกระดูกเต็มไปหมดเลยนะนู่นฝั่งนู้นยิ่งเยอะเลย เขามาหาสมบัติแต่เขาไม่มีชีวิตรอดออกไปใช่ไหม อุ้ยมันช่างน่ากลัวนี่พี่เบมเคยมาเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่แต่มองไม่เห็นอะไรเลย
แต่พี่เบมปิดตาอย่างเดียวเลยนะตอนนั้นพี่เบม5 ขวบตอนนี้9 ขวบแล้วพี่เบมบอกจะมาล้างตา จะมาล้างตาโดยการไม่กระพริบตา
ใช่
เปิดตาดูไว้ตลอด นี่รถเราที่เราจะนั่งครับไปเดี๋ยวเราไปตะลุยกัน นี่เราเล่นเสร็จแล้ว อันนี้มันจะไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ มันจะเป็นรถแบบ เหมือนตะลุยตามถ้ำไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยเร็วมาก มันจะโยกโยกหน่อย นี่ตะกี้นะที่เราเล่น Indiana Jones Adventure ไปเดี๋ยวเราใกล้ถึงเวลาทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูโชว์กลางแม่น้ำกันครับ ที่นี่เขาจะไม่ได้มีขบวนพาเหรดแบบดิสนีย์แลนด์เนาะ เพราะว่าเขาเป็นแบบฟรีไง ก็จะโชว์กลางแม่น้ำ นี่เดี๋ยวเรามานั่งรถไฟนะ ไปลงอีกสถานีหนึ่ง ไปลงตรงใกล้ๆที่เขาโชว์หน่อยก็ยังดี เดินไม่ไหวแล้วเมื่อยมาก แต่เราจะได้ดูวิวตอนกลางคืนนะ นั่งรถไฟตอนกลางคืนนี่ สถานียังสวยเลย รถไฟเรามาแล้ว ไปพี่เบมขึ้นเลย มาหน้าสุดเลย
มันเล่นนะคนเดียวหรือเปล่า อ๋อยังไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ชมวิวกลางคืน ไปแล้ว ติ้งติ้ง
本日はディズニーシーエレクトリックレールウェイをご利用いただきありがとうございます。
นู่น tower
安全のため、走行中は。
โอ้วิวตรงนี้สวยเลย ได้พี่เบมถึงแล้ว บ๊ายบาย นี่ลงนี่เลยพี่เบม